เป็นแร็ปไก่ ทำง่ายอร่อยด้วย ทัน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 นะฮะวันนี้รสมือเมียนะครับออกมา ข้างนอกทำธุระแต่เช้าเลยต้องพกของกินมาข้างนอกด้วยนะฮะวันนี้ของเราเป็นแร็ปไก่ สลัดไข่กับ ผักต่างๆแกะเอาเฉพาะเนื้อ ไปย่างเองนะซื้อจากตลาดนัด
อืม
ไนท์มาร์เก็ตวอสโม
อืม จริงๆเราสามารถเอาไปบดเอาไปปั่นทำเป็นซอสมายองเนสไข่อย่างนี้ได้เลยนะแต่ว่า วันนี้เราอยากได้เนื้อของ
texture
อืม อืม นี่ใส่มายองเนสลงไปหน่อย
มะเขือเทศยังได้
สลัดงาลงไปนิดนึง เราจะไม่ใส่สลัดงาลงไปตรงๆเพราะว่าเคยใส่แล้วมัน มันไหลอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัย ตัวไข่ตัวนี้เป็นตัว
ที่การอุ่น คือเอา ที่ชุบ ชุบน้ำนะที่ชุบ
ทิชชู่อันนี้ต้องดูด้วยนะว่า เป็นฟู้ดเกรดหรือเปล่า
ลุยไหม อืม
แค่ประมาณยี่สิบวิหรือว่ายี่สิบห้าวิก็พอ
บอกไก่ เขือเทศ ผัก
ใส่ผักให้เยอะหน่อย
ครับ
มือเลอะละ
แร็ปไก่ย่างนี่หน้าตาไง อืม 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 ทำง่ายอร่อยด้วย ฟินมาก รสมือเมียอร่อยอร่อย ผู้กินกับ